สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ วิถีซามูไรวัตถุอินโดนะครับย้ำชัดอีกรอบว่ามีคิดอำลาหงส์แดงลิเวอร์พูล ลั่นขออยู่ต่อ วัตถุอินโดนะครับมิดฟิลด์แดนอาทิตย์อุทัยของลิเวอร์พูลย้ำอีกรอบว่ามีคิดย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ประกาศก้องพร้อมสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงของตัวเอง วัตถุอินโดนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการอยู่กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อไปแม้ในช่วงที่ผ่านมาจะมีรายงานมาว่านักเตะเตรียมที่จะโดนขายทิ้งในช่วงตลาดเพาะแข้งรอบที่สองในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเตะเลือดบูชิโดนะครับในวัย สามสิบเอ็ด ปีพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองในซีซั่นแรกสมัยที่เจอร์เก้นคล็อปกุมเหงียนแต่เมื่ออาร์เนอร์สล็อตเข้ามารับงานต่อจากบอสเจ้าตัวก็โดนรอบออกจากทีมตัวจริงในทันที เอโดได้ลงเล่นแค่เกมเดียวจาก สิบ แมตช์ในทุกรายการและส่วนใหญ่แล้วนะครับจะลงเล่นในฐานะตัวสำรองในช่วงท้ายเกม ซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับทำให้มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องจากนักเตะเตรียมโดนขายทิ้งในเร็วๆนี้ซึ่งอาจจะเป็นช่วงตลาดเพาะแข้งฤดูหนาวก็ได้ อย่างไรก็ตามเอนโดยังคงยืนยันคำเดิมว่าพร้อมที่อยู่กับเดอะเรดต่อไปและจะสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงของเขาเราเพิ่งได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ ผมคิดว่าเขาอยากเห็นนักเตะทุกคน มันเร็วเกินไปที่จะตัดสินอะไรทั้งนั้นสโมสรอย่างลิเวอร์พูลต้องการขุมกำลังเชิงลึก นักเตะทุกคนมีความจำเป็นเพื่อลงเล่นในทุกๆรายการและคว้าแชมป์ให้ได้ ผมไม่มีความคิดกับสิ่งที่ผู้คนกำลังพูดถึงผมแต่ผมมีแผนที่อยู่ที่นี่ต่อไปผมจะทำในสิ่งที่ผมควรทำและทำให้ตัวเองมีสภาพร่างกายที่ดีพร้อมอยู่เสมออดีตกัปตันทีมม้าขาวสตุตการ์ดกล่าว ตามใจปรารถนาดิโก้โจต้านะครับเปิดใจหลังจากเก้นคล็อปคืนวงการลูกหนัง เผยความรู้สึก ดิโก้โจต้านะฮะหัวหอกลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นหลังได้ทราบข่าวเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจรับ งานหัวหน้าฝ่ายลูกหนังองค์กรเรดบูล ดิโก้โจต้าก็หน้าฟอร์มแรงของลิเวอร์พูลเปิดใจคนแรกหลังได้รับทราบข่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจหวนกลับสู่วงการฟุตบอลด้วยการรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลทั่วโลกให้กับเรดบูลซัลซ์บวกบริษัทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดังนะฮะ บอสประกาศวางมือจากการคุมทีมหงส์แดงหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเหตุผลเพราะต้องการใช้เวลาพักผ่อนและอยู่ห่างจากวงการฟุตบอลประมาณหนึ่งปี อย่างไรก็ตามนะครับเจอร์เก้นคล็อปสร้างเรื่องสุดเซอร์ไพรส์เมื่อประกาศรับงานกับเรดบูลซัลซ์บวก เจอร์เก้นคล็อปนะครับจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า โดยหน้าที่ของเขาจะเป็นการให้คำปรึกษากับสโมสรฟุตบอลทุกสโมสรที่อยู่ในเครือของเรดบูลอย่างเช่นเรื่องการฝึกสอนการพัฒนานักเตะและการซื้อขาย โชต้านะครับซึ่งเป็นคนแรกในทัพหงส์แดงเปิดใจที่กรณีเจอร์เก้นคล็อปหวนกลับมาทำงานอีกครั้งว่าเจอร์เก้นคล็อปเหรอเขาเป็นคนที่ผมนับถือมากๆเราต้องเคารพการตัดสินใจของเขาผมขออวยพรให้เขาโชคดีกับบทบาทใหม่ ตอนนี้ครับฟุตบอลที่อยู่ในเครือของเรดบูลมีอย่างเช่นอาร์บี ไลป์ซิก เรดบูลซัลซ์บวร์ก นิวยอร์กเรดบูล เรดบูลบราซิล และเรดบูลบารากันติโนนอกจากนี้แล้วเรดบูลยังถือหุ้นขนาดเล็กของลีดยูไนเต็ดทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกด้วยนะฮะ ลาก่อนขอพอแค่นี้นักข่าวดังยืนยันเจลมาติปเตรียมแขวนสตั๊ด เตรียมตัว retire ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเหยี่ยวข่าวคนดังลูกหนัง confirm แล้วนะฮะว่าเจลมาติปจะประกาศ retire จากอาชีพการเป็นนักฟุตบอลหลังจากที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เจลมาติปนะครับอดีตเซนเตอร์แบ็กคนเก่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันเป็นผู้เล่นไร้สังกัดกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะเลิกเล่นฟุตบอลตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โรมาโนยืนยันผ่าน X นะครับหรือว่า Twitter เดิมตามการรายงานจากลูสนาคริสเทน เอส ศูนย์สี่ ซึ่งในวงในของชาลเก้ศูนย์สี่ซึ่งเป็นอีกหนึ่งต้นสังกัดเก่าของมาติปพร้อมกับอ้างว่าประกาศหลังร่างโยงชาวแคเมรูนในวัย สามสิบสาม ปีเริ่มคิดที่จะแขวนเกือกตั้งแต่หมดสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้ว สำหรับมาติปนะครับเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับชาลเก้ศูนย์สี่ในปี สองพันเก้า โดยลงเล่นไปทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบแปด นัดทำได้ ยี่สิบสาม ประตูก่อนโยกซบลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ซึ่งเจ้าตัวก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับการแข่งขันในถิ่นแอนฟิลด์โดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัย เอฟเอคัพหนึ่งสมัย คาราบาวคัพหนึ่งสมัย เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์หนึ่งสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยยูฟ่าซุปเปอร์คัพหนึ่งสมัยนะฮะพร้อมกับสถิติลงเล่นสองร้อยหนึ่งนัดทำได้สิบเอ็ดประตูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีนะครับเจติปของเราก็น่าจะแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการนะฮะ ลิเวอร์พูลเตรียมเผชิญบททดสอบสุดหินสิบนัดแห่งฤดูกาลวัดเกินสลัดกับศึกคิงจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตออกสตาร์ทฤดูกาลนี้อย่างร้อนแรงเก็บชัยชนะหกจากเจ็ดเกมแรกในพรีเมียร์ลีกนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนแถมยังเสียประตูน้อยที่สุดเพียงแค่สองลูกเท่านั้นนะฮะแต่เส้นทางสู่แชมป์ยังอีกยาวไกลนะครับท่านผู้ชม และบททดสอบที่แท้จริงนะฮะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่ช้า หลายฝ่ายมองว่าที่ผ่านมานะฮะหงแดงยังไม่ได้เจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงซึ่งสล็อตเองก็ยอมรับว่าทุกคนบอกผมว่าการเจอทีมหัวตารางพรีเมียร์ลีกมันยากกว่าเจอทีมท้ายตารางเยอะซึ่งเรายังไม่เจอทีมแบบนั้นเลย แต่ถ้าว่าทาง Opta Analysis นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า สิบ นัดต่อไปของลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าเป็นช่วงโปรแกรมที่ยากที่สุดช่วงหนึ่งของฤดูกาลโดยพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับทีมชั้นนำมากมายไล่เลียงตั้งแต่เกมที่หนึ่งนะครับพบกับเชลซีที่แอนฟิลด์เกมที่สองออกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมเกมที่สาม จะเปิดแอนฟิลด์พบกับไบรตันเกมที่สี่นะครับ จะเปิดแอนฟิลด์พบกับแอสตันวิลล่าเกมที่ห้าจะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันเกมที่หกเปิดแอนฟิลด์พบกับแมนซิตี้เกมที่เจ็ดนะครับจะออกไปเยือนนิวคาสเซิล เกมที่แปดนะครับจะไปเยือนเอเวอร์ตัน เกมที่เก้านะครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนฟูลแลมและเกมที่สิบนะครับเจอกับท็อตแนมสเปอร์โดยจะออกไปเยือน โดยในบรรดาสิบทีมนี้นะฮะมีเพียงแค่เซาท์แฮมป์ตันเท่านั้นที่อยู่นอกสิบอันดับแรกของตารางคะแนนขณะที่ทีมอื่นๆนะฮะล้วนแล้วแต่อยู่ในอันดับ สองถึงเก้า เรียกได้ว่าเป็นศึกหนักที่แท้จริงสำหรับลิเวอร์พูลและจะเป็นบทพิสูจน์ฝีมือของอาร์เนอร์สล็อตว่าจะสามารถนำทีมรับมือกับแรงกดดันและต่อกรกับทีมใหญ่ๆได้อย่างสมศักดิ์ศรีหรือไม่นะฮะ โดยสี่นัดแรกจากการพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนจะเป็นบททดสอบแรกของสล็อตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจอกับเชลซีและอาร์เซนอลที่กำลังขับเคี่ยวแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูง ส่วนอีกหกนัดที่เหลือนะฮะจะเป็นช่วงโปรแกรมเตะถี่ในช่วงคริสต์มาสซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อัดแน่นและทรหดที่สุดในช่วงหนึ่งของฤดูกาล นอกจากโปรแกรมสุดโหดในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับสล็อตยังต้องพาลิเวอร์พูลลงแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลีกคัพอีกด้วยซึ่งจะเป็นบททดสอบสำคัญของตัวเขาและลูกทีมการจัดการสภาพร่างกายและจิตใจของนักเตะให้พร้อมรับมือกับการแข่งขันที่ถี่และหนักหน่วงจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับสู่ความสำเร็จ สิ่งนัดต่อไปนี้นะฮะของลิเวอร์พูลจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตจะสู้กับทีมใหญ่ๆได้แค่ไหนและมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างจริงจังหรือไม่แฟนบอลหงแดงต้องเตรียมลุ้นและส่งกำลังใจให้กับนักเตะกันอย่างเต็มที่นะฮะ แจ็คกิลลิฟันธงหลุยส์ดิอาซของลิเวอร์พูลเก่งกว่ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่ของอาร์เซนอล กิลลิฟันธงดิอาซเหนือกว่ามาร์ติเนลลี่ใครคือปีกซ้ายตัวจริงแห่งพรีเมียร์ลีก แจ็คกิลลินะครับปีกตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนว่าหลุยส์ดิอาซปีกซ้ายของลิเวอร์พูลมีฝีเท้าที่เหนือกว่ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่ของไอเป็นยาอาร์เซนอลในขณะนี้ ลุยส์ ดิอาซกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงอีกครั้งในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์ สล็อตโดยดิอาซสามารถปรับตัวเข้ากับการเล่นแท็กติกของสล็อตได้อย่างรวดเร็วและกลายเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งปีกซ้าย แม้กระทั่งโคดี้ กักโปที่ทำงานได้ดีก็ยังต้องตกเป็นตัวสำรองปัจจุบันดิอาซนะครับซัดไปแล้วถึงห้าลูกจากเก้านัดในทุกรายการพร้อมกับโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมจนถูกยกให้เป็นหนึ่งในปีกที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ แต่ในทางกลับกันนะครับกาเบรียลมาตินเนลลี่แม้จะพัฒนาฝีเท้าขึ้นมากภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าแต่ฟอร์มโดยรวมกลับตกลงไปเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับฤดูกาลก่อนๆโดยในฤดูกาลที่แล้วมาตินเนลลี่ทำได้เพียงหกประตูในศึกพรีเมียร์ลีก และในฤดูกาลนี้นะครับก็เพิ่งทำไปสองประตูเท่านั้น ด้วยฟอร์มการเล่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนทำให้แจ็ค กรีลิชซึ่งคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรู้จักนักเตะแนวรุกเป็นอย่างดีไม่ลังเลที่จะเลือกหลุยส์ ดิอาซว่าเป็นผู้เล่นที่เหนือกว่ากาเบรียลมาตินเนลลี่ในปัจจุบัน ความทะเยอทะยานของดิอาซและความท้าทายในอนาคตหลุยส์ ดิอาซเคยออกมาเปิดเผยถึงความปรารถนาที่เขาจะคว้ารางวัลรองเท้าทองคำหลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างร้อนแรงซึ่งถือได้ว่ามีความเป็นไปได้หากเขายังคงสามารถรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปเอาไว้ได้อย่างไรก็ตามเส้นทางการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำของดิอาซคงไม่ง่ายนักเพราะต้องแข่งขันกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงของแมนซิตี้ที่กำลังโชว์ฟอร์มถล่มประตูอย่างต่อเนื่องอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับเคยกล่าวว่าดิอาซยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ก็แสดงความพอใจกับผลงานของปีกทีมชาติโคลัมเบียในฤดูกาลนี้และเชื่อว่ากุญแจสำคัญคือการรักษาความสม่ำเสมอซึ่งจะทำให้ดิอาซนั้นกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในตำแหน่งของเขา ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตสี่การเปลี่ยนแปลงสำคัญจากยุคเจอร์เก้น คล็อป หลังจากยุคสมัยอันรุ่งโรจน์ของเจอร์เก้น คล็อปกับลิเวอร์พูลสิ้นสุดลง เดอะนอนวันได้เริ่มบทบาทใหม่ในฐานะหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของเรดบูลโดยจะดูแลให้คำปรึกษาแก่สโมสรต่างๆภายใต้เครือเรดบูลเช่นอาร์บาเลซิกและเรดบูลซัลซ์บวร์ก แฟนบอลชาวเยอรมันบางส่วนแสดงความผิดหวังกับการตัดสินใจครั้งนี้ของเจอร์เก้น คล็อปแต่เจ้าตัวก็พร้อมนะครับสำหรับความท้าทายใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้า ขณะเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวฮอลแลนด์ผู้พาเฟเยนูร์ดคว้าแชมป์ลีกเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ โดยลิเวอร์พูล ดอท คอม นะครับได้วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งสะท้อนเห็นถึงอิทธิพลของสล็อต อย่างชัดเจนดังนี้ หนึ่ง ปรับแต่งแท็กติก จาก แกลนเพนนิ่งสู่การครอบครองบอลที่เหนือชั้น จาก Gegenpressing สู่การครอบครองบอลที่เหนือชั้น แม้สล็อตจะยังคงยึดมั่นในปรัชญาการ pressing สูง และการเข้าทำที่รวดเร็วแบบเจอร์เก้นคล็อปแต่เขาก็ได้เพิ่มมิติให้กับเกมรุกของลิเวอร์พูลด้วยการเน้นการครอบครองบอลการผ่านบอลที่แม่นยำเพื่อสร้างโอกาสทำประตู ส่งผลให้หงส์แดงสามารถควบคุมเกมได้อย่างเหนือชั้น เห็นได้จากสถิติการเก็บคลีนชีทหก นัดจาก สิบ เกมแรกของฤดูกาล นอกจากนี้สล็อตยังลดการใช้ลูกโยนยาวจากแนวรับแม้ว่าฟานไดค์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะยังคงมีโอกาสโชว์ทักษะการเปิดบอลยาวอยู่บ้างแต่โดยรวมแล้วลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของสล็อตจะเน้นการต่อบอลสั้นและการสร้างเกมจากด้านหลังมากขึ้น สอง กิจวัตรประจำวันแบบใหม่ วินัย ความเป็นมืออาชีพ และการสื่อสาร สล็อตได้นำแนวทางใหม่มาปรับใช้กับกิจวัตรประจำวันของทีม โดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกซ้อมเพื่อยกระดับความเป็นมืออาชีพ และเสริมสร้างความสัมพันธ์ภายในทีม ตัวอย่างเช่น เข้มงวดเรื่องเวลา นักเตะทุกคนต้องรายงานตัวที่ เอ เอ็กซ์ เอ Training Center ก่อน เก้าจุดหนึ่งห้า นาฬิกา สร้างความสามัคคีสล็อตนักเตะรับประทานอาหารเช้าร่วมกัน เพื่อกระชับความสัมพันธ์และสร้างบรรยากาศที่ดีภายในทีม เน้นการสื่อสาร มีการประชุมทีมบ่อยครั้งขึ้น และนักเตะจะได้รับ feedback ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากการฝึกซ้อมเสร็จ เพื่อให้สามารถพัฒนาฝีเท้าได้อย่างต่อเนื่อง พักผ่อนอย่างเต็มที่ กลางเกมเหย้านักเตะจะได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของพวกเขา แทนที่จะต้องเข้าพักที่โรงแรมเหมือนในยุคของเจอร์เก้นคล็อป สาม บุคลิกภาพต่อสาธารณชน สุขุม เยือกเย็น และเป็นมืออาชีพ สล็อตมีบุคลิกที่แตกต่างจากเจอร์เก้นคล็อปอย่างสิ้นเชิง เขาเป็นคนพูดน้อย ไม่ชอบพูดถึงเรื่องนอกสนาม โดยเฉพาะเรื่องสัญญาของนักเตะ แต่จะเน้นไปที่การวิเคราะห์แทคติก และแผนการเล่นของทีมอย่างละเอียด นอกจากนี้สล็อตยังเลือกที่จะไม่เลียนแบบการฉลองชัยแบบเจอร์เก้นคล็อปซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวของตัวเอง และความมุ่งมั่นที่จะสร้างเส้นทางของตัวเองในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล สี่ ความรับผิดชอบทางด้านการซื้อขายนักเตะ โฟกัสที่การฝึกซ้อมและการแข่งขัน โดยตำแหน่งเฮดโค้ชทำให้สล็อตมีบทบาทที่แตกต่างจากเจอร์เก้นคล็อปซึ่งดำรงตำแหน่งแมเนเจอร์ โดยสล็อตจะมุ่งเน้นไปที่การฝึกซ้อมและการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขัน ส่วนริชาร์ดฮิลผู้ในการกีฬาคนใหม่จะเป็นผู้รับผิดชอบหลักในเรื่องการซื้อขายนักเตะ สรุปได้ว่าลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตยังคงรักษาโครงสร้างหลักๆเอาไว้ แต่มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดบางอย่าง เพื่อให้สอดคล้องกับสไตล์การเล่นของทีมของสล็อตซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กำลังนำพาหงส์แดงเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความท้าทาย เราปิดท้ายกันที่แฟนบอลหนุนลิเวอร์พูลเร่งขายเทนส์อเล็กซานเดอร์โนออกจากทีมโดยด่วนหากนักเตะยืนยันไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ สโมสรลิเวอร์พูลนะที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะปวดหัวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นตัวหลักของทีมอย่างเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของนักเตะรายนี้นั้นอาจจะกำลังเมินที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่และย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวนี้เองก็กำลังทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างไม่พอใจกับการกระทำของนักเตะสเกลเซอร์รายนี้และเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์โนให้พ้นออกจากทีมไปโดยเร็วที่สุด โดยในตอนนี้สถานการณ์ของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนก็กำลังสุ่มเสี่ยงที่จะถูกแฟนบอลของตัวเองโกรธแค้นเพราะไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ และแสดงความต้องการที่อยากจะย้ายออกไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดแบบฟรีค่าตัวโดยในช่วงระยะหลังนั้นทีมราชันชุดขาวก็มักใช้กลยุทธ์ในการดึงตัวผู้เล่นชื่อดังเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวและที่ผ่านมานั้นเรอัลมาดริดก็เคยประสบความสำเร็จในการคว้าตัวผู้เล่นชื่อดังหลายรายเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นดาบิด อลาบา อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ และคิเลียน เอ็มบัปเป้ ในขณะที่ผู้เล่นจากลิเวอร์พูลที่ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบฟรีค่าตัวก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือสตีฟ แม็กมานามานที่ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยตามรายงานล่าสุดจากลิเวอร์พูลเอโคระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่สูงมากที่จะเสียเทนต์อเล็กซานเดอร์โนออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจากที่สถานการณ์ของเทนต์กับลิเวอร์พูลณตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังเข้าสู่ช่วงทางตันมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้ได้มีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างไม่พอใจกับการกระทำของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งสวนทางกับคำพูดของตัวเขาที่เคยพูดเอาไว้เมื่อครั้งอดีตเป็นอย่างมากว่าเขารักลิเวอร์พูลและมีความฝันที่อยากจะเป็นกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลในอนาคต แต่สำหรับสิ่งที่ตัวของเขากำลังกระทำอยู่นั้นณตอนนี้มันช่างสวนทางกับคำพูดของเขาเมื่อครั้งในอดีตอย่างเห็นได้ชัด โดยทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับได้ทำโพลสอบถามความต้องการของแฟนบอลลิเวอร์พูลจากกลุ่มตัวอย่างกว่า สองพันสองร้อย คนว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับสถานการณ์การไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในครั้งนี้ โดยเพราะว่ามีกลุ่มตัวอย่างกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นต้องการให้ทีมหงส์แดงควรเร่งขายเทนต์อเล็กซานเดอร์โนออกจากทีมไปในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เลยเพราะเมื่อถึงตอนนั้นสัญญาของเทนต์ก็จะเหลือกับลิเวอร์พูลไม่ถึงหกเดือนแม้ว่ามันอาจจะได้เงินจำนวนน้อยนิดแต่มันก็ยังดีกว่าที่จะต้องเสียนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแบบฟรีๆโดยที่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย และเมื่อสอบถามความรู้สึกของแฟนบอลว่าจะรู้สึกอย่างไรถ้าหากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวโดย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าพวกเขารู้สึกเสียใจและอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ มองว่าไม่เสียใจเพราะถือเป็นวิธีทางของนักเตะ ในขณะที่แฟนบอลอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าคอนเนอร์ บราดลีย์จะสามารถทดแทนการขาดหายไปของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนได้แบบสบายๆและอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าลิเวอร์พูลกำลังแย่แล้ว ในขณะที่อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะซื้อแบ็คขวารายใหม่ที่มีชื่อเสียงเข้ามาแทนที่และคอนเนอร์ บราดลีย์จะยังคงเป็นตัวสำรองเหมือนเดิม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ